สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะครับผม วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลตลาดหุ้นสหรัฐกันครับ หลังปิดตลาดวันที่ 19 สิงหาคม 2025 ซึ่งข้อมูลหลักๆเนี่ยเราอ้างอิงมาจากรายงานของ Investopedia นะครับ พาดหัวเขาบอกว่า S&P 500 กับ NASDAQ ร่วงจากหุ้นเทค แต่ดาวปิดเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังแตะ all time high
ค่ะ ก็คือภาพรวมเหมือนจะผสมผสานกันไปนะคะวันนี้
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนตลาดจริง ๆ ในมุมมองของแหล่งข่าวเขานะครับ เริ่มกันที่ภาพรวมดัชนีหลักๆ ก่อนเลยนะครับ S&P 500 เนี่ยปิดลบไป 0.6%
อือหือ
ส่วน NASDAQ Composite อันนี้หุ้นเทคเยอะหน่อย ก็ปรับลงไป1.5%ครับ
ลงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือดาวโจนส์หรือ DJI เนี่ยปิดบวกได้เล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ระหว่างวันเนี่ยทำ all time high หรือสถิติสูงสุดใหม่ไปแล้ว
ค่ะ ตรงนี้ Investopedia เขาก็ชี้ไปที่ประเด็นการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่มาก ๆ หรือที่เราเรียกว่า Mega Cap นะคะ
ครับ พวก Big Tech ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง Nvidia หรือ NVDA กับ Broadcom AVGO นี่ลงไปถึง 3.5%เลยนะคะ
โห จะลงแรงเหมือนกัน
ค่ะ ส่วน Meta หรือ Meta กับ Tesla TSLA ก็ลดลงประมาณ 2%
อือหือ
แล้วก็มี Microsoft Amazon ลดลงประมาณ 1.5%ส่วน Apple กับ Alphabet ก็ลงเล็กน้อยไม่ถึง 1%ค่ะ
ก็คือลงกันทั่วหน้าเลยสำหรับกลุ่มเทคใหญ่
ใช่ค่ะ มันก็สะท้อนว่าถึงแม้ดาวจะทำสถิติใหม่ได้เนี่ย แต่ความกังวลในกลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งมีน้ำหนักต่อตลาดรวมสูงมากก็ยังเป็นปัจจัยกดดันสำคัญอยู่ อาจจะมาจากเรื่อง valuation หรือเปล่าคะที่แบบว่าราคามันขึ้นมาสูงแล้ว ก่อนจะมีอีเวนต์สำคัญสำคัญ
ๆครับผม อีเวนต์สำคัญที่ว่านี้ก็คือการประชุมประจำปีที่แจ็กสันโฮลวันศุกร์นี้ใช่ไหมครับ ที่นักลงทุนทั่วโลกจับตารอถ้อยแถลงของประธานเฟดเจอโรมพาวเวล
ใช่เลยค่ะ ทุกคนรอฟังว่าจะส่งสัญญาณอะไรเรื่องการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนหรือเปล่า คือตอนนี้ข้อมูลเงินเฟ้อมันก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บวกกับมีความกังวลเรื่องผลกระทบจากนโยบายภาษีนำเข้าใหม่ๆด้วยนะคะ
ครับ ความไม่แน่นอนตรงนี้ก็ส่งผลต่อตลาดพอสมควรเลย
อือฮึนอกจากเรื่องเฟดแล้วนะคะ อีกเรื่องที่อยู่ในโฟกัสช่วงนี้เลยก็คือผลประกอบการของกลุ่มค้าปลีกค่ะ
อ๋อ ใช่ครับ วันนี้มี Home Depot HD รายงานออกมาแล้ว
ค่ะ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ หุ้นบวกไป 3%เลย หลังจากที่เขายืนยันคาดการณ์เดิม แล้วก็บอกว่า demand เริ่มฟื้นตัวแล้ว
ครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วพรุ่งนี้กับวันพฤหัสก็ยังมีรายใหญ่อื่นๆ อีกทั้ง Lowe's Target และก็ Walmart
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกตัวชี้วัดสุขภาพเศรษฐกิจที่สำคัญเลยค่ะ ต้องติดตามกันต่อ
ครับผม ทีนี้ลองมาดูหุ้นรายตัวที่น่าสนใจใน S&P 500 กันบ้างนะครับ ตามที่แหล่งข่าวเขาไฮไลท์มา ฝั่งที่ปรับตัวลงแรงๆเนี่ยมี Palantir หรือ PLTR ร่วงไป 9%เลยครับ
โห เกือบ 10%เลยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นคะตัวนี้
ครับ อันนี้มีประเด็นจาก Citron Research เขาเป็นบริษัทที่ทำ short selling อะครับ ออกมาบอกว่ากังวลเรื่อง valuation ของ Palantir ว่าอาจจะสูงเกินไปแล้ว
อ๋อ โดน short sell เข้าให้ ก็เลยลงแรง
ครับผม แล้วก็มี Oracle ORCL อีกตัวลดลงไป 5.8%อันนี้มีข่าวเรื่องปรับโครงสร้างภายใน ลดพนักงาน แล้วก็มีผู้บริหารระดับสูงด้านความปลอดภัยลาออกด้วยครับ
หลายปัจจัยเลยนะคะ แล้วก็มีพวกกลุ่มชิปอื่น ๆ อย่าง AMD Supermicro ก็ลงแรงเหมือนกันมากกว่า 5%
ใช่ครับ กลุ่มเทคโดนเทขายกันเยอะเหมือนกันวันนี้ แต่ในฝั่งที่ปรับตัวขึ้นเด่นๆ สวนตลาดขึ้นมาก็มีนะครับ ตัวแรกเลยคือ Intel INTC พุ่งขึ้น 7%เลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมากค่ะ Intel มีข่าวดีอะไรคะ
มีข่าวใหญ่เลยครับ คือ SoftBank Group ประกาศว่าจะเข้ามาลงทุนถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ใน Intel
ว้าว
แถมยังมีข่าวลือด้วยนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะเข้ามาถือหุ้นใน Intel อีก
อือหือ ข่าวดีซ้อนข่าวดีเลยนะคะเนี่ย
ครับผม อีกตัวที่น่าสนใจคือ Prologis PLD อันนี้เป็น REIT ประเภทคลังสินค้าบวกขึ้นมา 5%
อ๋อ Prologis นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ได้แรงหนุนจาก Mizuho Broker ที่เขาปรับมุมมองเป็นบวกนะครับ เขาคาดว่า Prologis จะได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง แล้วก็นโยบายภาษีบางอย่างด้วย
ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะสำหรับ Prologis ถ้าเราขยับไปดูตลาดอื่น ๆ บ้างอย่างเช่น bitcoin วันนี้ก็ปรับตัวลงมานะคะ ลงมาแถวแถว 13,100 ดอลลาร์ จากเมื่อวานที่ประมาณ 11,700 ดอลลาร์
ครับ หลังจากสัปดาห์ก่อนขึ้นไปแตะแถวๆ 124,500 เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ การปรับลงรอบนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับการที่ตลาดเริ่มลดความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ลง หลังจากเห็นตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วตลาดพันธบัตรเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็ลดลงเล็กน้อยค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ 4.31%จาก 4.34%เมื่อวานนี้
ครับผม ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐวันนี้ดูเหมือนจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดัชนีดอลลาร์บวกไป 0.1%อยู่ที่ 98.26 แล้วก็ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบ WTI ลดลงประมาณ 1.4%ครับ ลงมาอยู่ที่ 62.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อือฮึ
ส่วนราคาทองคำก็ปรับตัวลงเหมือนกันประมาณ 0.6%ครับ ลงมาแถวๆ 3,360 ดอลลาร์ต่อออนซ์
ค่ะ ก็ปรับลงตามๆกันไปในสินทรัพย์เสี่ยงบางประเภทนะคะ
ครับ นอกจากหุ้นใหญ่ ๆ หรือตลาดหลัก ๆ แล้วเนี่ย Investopedia เขายังมีหยิบยกข่าวบริษัทอื่น ๆ ที่น่าสนใจมาด้วยนะครับ อย่างเช่น Apple AAPL
ค่ะ Apple มีอะไรคะ
มีแผนว่าจะผลิต iPhone 17 ทุกรุ่นเลยนะครับ สำหรับตลาดสหรัฐเนี่ยจะย้ายไปผลิตที่อินเดีย
โอ้โห ก็เป็นเทรนด์ที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรื่องการย้ายฐานการผลิตออกจากจีน
ใช่ครับ น่าจับตาดูต่อไปเลย แล้วก็มี Nvidia อีกแล้วครับ นอกจากราคาหุ้นจะลงแรงแล้ว ยังมีข่าวว่ากำลังพิจารณาผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับตลาดจีนโดยเฉพาะ เป็นชิป B30A
อ๋อ อันนี้เป็นชิปเวอร์ชันที่อาจจะลดสเปคลงเพื่อให้ผ่านมาตรการควบคุมของสหรัฐหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ แล้วก็มีสัญญาณว่ามีความคืบหน้าในการขออนุมัติจากรัฐบาลทรัมป์ด้วย
อืม ก็น่าสนใจค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับผม มีข่าวอื่น ๆ อีกนิดหน่อย อย่าง Robinhood HOOD ก็เปิดให้เทรด Event Contracts ที่อิงกับผลการแข่งฟุตบอล
อันนี้น่าสนใจดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่ครับ Best Buy ก็เปิดตัว Digital Marketplace ในสหรัฐ ส่วน Viking Therapeutics VKTX อันเนี้ยหุ้นร่วงหนักเลยครับ หลังผลทดลองยาลดน้ำหนักตัวใหม่มีประเด็นเรื่องผลข้างเคียง
อ๋อ ยาลดน้ำหนักนี่ก็เป็นกลุ่มที่ตลาดให้ความสนใจสูงมากนะคะ พอมีข่าวผลข้างเคียงก็กระทบแรงเลย
ครับผม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจาก Goldman Sachs ค่ะ เขามองเรื่อง stablecoin อย่างพวก USDC หรือ USDT นะคะ
ครับ เขามองว่ายังไงบ้างครับ
Goldman Sachs มองว่า stablecoin เหล่านี้จะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับจะมาคุกคาม หรือแทนที่ระบบชำระเงินแบบดั้งเดิมได้ในเร็วๆนี้หรอกค่ะ แล้วเขาก็ดูจะชอบ USDC มากกว่า USDT ด้วยนะคะ ถ้าดูจากบทวิเคราะห์
อ๋อครับ ก็น่าสนใจนะครับ เป็นมุมมองจากสถาบันการเงินใหญ่เลย
ค่ะ เป็นอีกพัฒนาการในโลกการเงินดิจิทัลที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ทีนี้ถ้าให้สรุปภาพรวมจากที่ Investopedia เขารายงานมานะคะ ก็คือตลาดยังอยู่ในภาวะรอคอยปัจจัยสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะถ้อยแถลงของประธานเฟดที่แจ็กสันโฮลในวันศุกร์นี้ ซึ่งจะมีผลต่อทิศทางตลาดอย่างมากในระยะสั้นนี้เลยค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่อง valuation ของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่หลายคนเริ่มกังวลหลังจากที่ขึ้นมาเยอะ อย่างที่เมื่อกี้มีข่าว Palantir โดน short sell เรื่องนี้ไป
ใช่ครับ
แล้วก็มีมุมมองจาก Evercore ISI ด้วยนะคะ เขาออกมาเตือนว่าตลาดอาจจะเห็นการปรับฐานระยะสั้นได้ ถ้าหากสัญญาณจากพาวเวลที่แจ็กสันโฮลเนี่ยไม่ได้ออกมาดูผ่อนคลาย หรือไม่ได้ส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยแรงเท่าที่ตลาดคาดหวังเอาไว้มากๆนะคะ
ครับ ก็คือตลาดยังมีความเปราะบางอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ งั้นขอสรุปภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐวันที่ 19 สิงหาคมอีกครั้งนะครับ ก็คือปิดผสมผสานกันไป S&P 500 และ NASDAQ ปิดลบจากแรงกดดันของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่ดาวโจนส์สามารถทรงตัวปิดบวกเล็กน้อยได้ หลังจากทำจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวัน นักลงทุนส่วนใหญ่ก็กำลังจับตารอสัญญาณสำคัญจากประธานเฟดในปลายสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
ค่ะ คำถามสำคัญที่อาจจะอยากฝากให้นักลงทุนลองไปคิดต่อกันดูก็คือว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งเรื่องนโยบายการเงิน แล้วก็เรื่องมูลค่าหุ้นกลุ่มนำตลาดที่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วเนี่ย เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดี เพื่อรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะสั้นนี้ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร และพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ